วันนี้เรามาเปิดศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพสุขใจใกล้บ้าน องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองแฝกกันนะคะ
เรามีผู้ป่วยในพื้นที่ต้องการกายภาพฟื้นฟูที่โรงพยาบาลลำปลายมาศแล้วก็ด้วยบริบทที่ว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่ห่างไกลของตำบลเมืองแฝกก็มีผู้ป่วยในกลุ่มนี้จำนวนค่อนข้างที่จะเยอะมีปัญหาเรื่องของการเดินทาง มีปัญหาเรื่องของการใช้เวลาที่จะไปเข้าถึงการกายภาพที่โรงพยาบาล ก็เลยนำปัญหานี้หาทางแก้ไขด้วยกัน ก็เป็นความโชคดีที่ทางอบจมีนโยบายมีโครงการตรงนี้ ทางสปสช ก็มาให้ไอเดียนะครับ เราก็เลยช่วยกันขับเคลื่อนให้เกิดการมีศูนย์ตรงนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อประโยชน์ของผู้ป่วย เพื่อประโยชน์ของคนในพื้นที่แทนที่ผู้ป่วยจะไปหาแพทย์หาหมอกายภาพที่โรงพยาบาลนะครับ เราก็ตั้งศูนย์ตรงนี้ขึ้นมานะครับ เอาเครื่องมือเอาคนมาอยู่ที่นี่มาให้บริการที่นี่เลยนะครับ
ส่วนของงานกายภาพบำบัดนะคะ ก็จะให้บริการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ป่วยนะคะ เช่นผู้ป่วย stroke นะคะ ผู้ป่วย spinal cord injury หรือว่า head injury นะคะ เนื่องจากว่าตำบลเมืองแฝกอะค่ะค่อนข้างจะอยู่ห่างไกลจากโรงพยาบาลนะคะ ประชาชนนะคะคือเดินทางเข้ามารับบริการกายภาพบำบัดค่อนข้างลำบากนะคะ ซึ่งถ้าผู้ป่วยเช่น stroke นะคะ ไม่ได้รับการบริการกายภาพบำบัดนะคะก็จะส่งผลให้ผู้ป่วยเกิดความพิการหรือภาวะแทรกซ้อน เช่น มีข้อติดนะคะ คือแทนที่ผู้ป่วยจะสามารถใช้ชีวิตได้นะคะ ได้อย่างปกตินะคะก็คืองานกายภาพบำบัดก็เลยจะ move เครื่องมือและตัวนักกายภาพนะคะ มาที่ศูนย์นี้เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ป่วยในชุมชน แล้วก็ในตำบลข้างเคียงนะคะ
ความสุขของคนเราเนี่ยมีอยู่สองอย่าง อย่างแรกก็คือสุขทางใจ อย่างที่สองก็คือสุขทางกาย
ครูต้องขอขอบคุณท่านประธานกองทุนคือนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดที่สนับสนุนงบประมาณมา